นี่บ่ที่เพิ่นว่าอยู่บ้านเจ้าของก็มี แต่ดันด้นแล่นที่ลี่ที่ลี่ไปหาอยู่หม่องอื่น สุดท้ายได้ขี้ไล่กว่าเก่าพี่น้อง อันนี้แหละคำเพิ่นเว้าคำแต่สมัยโบราณเพิ่นเว้าครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพวงมาลัยศาลพระภูมิบ่ว่าสิเป็นเวทีจัดเลี้ยงกินเลี้ยงครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่มันมีเบิดแต่ว่าสิ่งที่เพิ่นคาดหวังมันก็คาดหวังว่าสิได้หลายกว่าหันว่าสิได้แบบยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้นั่นแหละครับพี่น้องล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้องกับหมอรำนะครับนะกับนักร้องนักร้องสาวหมอรำหมอรำซิ่งครับพี่น้องกับพระเอกลิเกอ่านางเอกลำซิ่งนะนางเอกลำซิ่งกับพระเอกลิเกครับพี่น้องไปถึงออสเตรเลียครับพี่น้องนะไปถึงออสเตรเลียแต่ว่ากลับได้มาไล่ศาลพระภูมิครับพี่น้อง <laughs> ข่อยบ่ได้หัวเราะเยาะเด้พี่น้องข่อยบ่ได้หัวเราะเยาะเย้ยนะเอออย่ามามินอย่ามาหาว่าข่อยหมิ่นประมาทได้ข่อยแค่อย่างข่อยแค่ข่อยขำน่ะต่างประเทศมันก็มีศาลพระภูมิอยู่บ่เฮ้ยมันก็ยังมีพวงมาลัยแบบนี้ซะเด้อข่อยขำอยู่เด้อ <laughs> หรือว่าพวงมาลัยแบบนี้เขาให้กันจนชินเขาให้เอาเอาให้กันจนแบบแบบเป็นเรื่องปกตินะหรือว่าอันผู้จัดนี่หรือว่าไอ้ยังก็ไอ้คนที่เขามาชมเนี่ยนะเออคนที่เขามาชมผู้ชมที่เขามาเนี่ยมาร่วมกิจกรรมเนี่ยนะมากินลงกินเลี้ยงน้ำเนี่ยนะอันคิดว่าอันนี้มันเป็นไอ้พวงมาลัยสำหรับคล้องคอบ่นะโอ้ยกะเว้ากะเฮ็ดเกินไปนะครับพี่น้องข้อยก็เห็นตั้งแต่สมัยก่อนพุ่นละนะตั้งแต่สมัยสามสิบปีที่แล้วยี่สิบกว่าปีที่แล้วพุ่นสามสิบปีเลยไปอ่าสามสิบกว่าปีพุ่นน่ะตั้งแต่สมัยข่อยยังเป็นเด็กน้อยอยู่น่ะที่นักร้องตามร้านไอ้คาเฟ่นะเขาก็สิมีมาลัยแบบนี้ละคล้องนะอ่าพอเขาไปซื้อเขาไปซื้อปั๊บเห็นบ่ล่ะไปซื้อปุ๊บเขาก็สิซื้อมาลัยว่าซื้อซื้อมาลัยพวงนี้ยี่สิบบาทพวงนี้ห้าสิบบาทพวงนี้ร้อยบาทมันจะเป็นพวงๆไปเด้อ่าบัดนี้เวลาเอาไปคล้องเอาไปคล้องไปคล้องนักร้องเขาก็มันก็สิเป็นติ๊บนะมันสิเป็นติ๊บเขาก็สิเอาไปนับว่าเออพวกนี้ไอ้มันสิมีราคาลดหลั่นตามไปถ้ามีดอกสีเขียวราคานี้นะอ่าห้าสิบบาทถ้ามีดอกสีเหลืองราคานี้นะพวงละหนึ่งร้อยจังสี่พี่น้องเออมันจะเป็นจังสั้นแต่สมัยก่อนสมัยซุมือนี่เขาบ่เฮ็ดครับซุมือนี่เขาให้ติ๊บเลยหรือว่าก็เฮ็ดเป็นดอกไอ้ไอ้อันนี้ครับพี่น้องเฮ็ดเป็นดอกไอ้มะลงมะลิมาคล้องครับพี่น้องเอ้ยข่อยเห็นแล้วข่อยนึกว่ามันอันนี้เอ๊ะหุ่นยังคืออยู่บ่ที่เดียวฮะข่อยนึกว่าเป็นไอ้นี่นะหุ่นยังคืออยู่เออคันจะมันยืนถึงเบิ่งอยู่หน้าหมู่บ้านเด้อเว้ยข่อยคือสิตกใจอยู่ดอก <laughs> โอ้ยนะครับคุณนึกว่าอากงเออนึกว่าเป็นอากงนึกว่าเป็นช่องวลิตเดี๋ยวเเอานะ สุดยอดนะครับไปนะบอกตรงๆเลยร้องเพลงกับว่าเข้ากันครับ สถานที่ก็โอ้ยดันดันด้นไปตั้งแต่นี่ไป ดันด้นไปตั้งแต่นี่ไปเพื่อที่จะไปขึ้นอ่าเวทีกินเลี้ยงนะครับนะโอ้ยนะบางคนก็บอกว่ายังก่อเขามีปัญญาจ้างกับปล่อยเขาไปต้องไปยังสิไม่ยากยังน้ำเขาบ่ได้ยากจ้าบ่ได้คิดยากดอกแต่ว่าระดับแล้วเนาะระดับราชินีหมอลำซิ่งเนาะคำว่าราชินีพี่น้อง ก็สิบ่เบิ่งได้ตีเนาะแม่นว่าว่าเออ แบบว่าเวทีนี่ต้องสมควรขึ้นบ่หรือว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนเด้ <laughs> อุ้ยเจ้าก็รวยอยู่แล้วนะเออคนก็จังเป็นไปหลายครับประมาณสามสิบคนนี่ละนะเออ สามสิบคนหรือว่ายี่ยี่สามสิบนี่ละประมาณนั้นนะครับนะโอ้นะเจ้าภาพใจผู้จัดเป็นไงล่ะขาดทุนมาล่ะ หรือว่าไปไอ้กินฟรีไปเลี้ยงฟรี เออค่าตัวสองคนเนี่ยก็เท่าไดแสนแล้วเนี่ยนะโอ้ยนะอัศจรรย์ใจแค่หางเงาสนุกแกงปลาซิวบอนปั่นแขแกงหางนะครับนะโอ้ดันดนจากนี้ไปเพื่อที่พี่เอามาไล่สารมาพุ่ม <laughs> โอ้ยก็เห็นบาปแล้วโพดเด้ออันคนเอามาคล้องกันเลยสู้กันจังเป็นสิไปเฮ็ดบาปนักร้องนักบนเว้ยก็สิบ่คิดว่าสิมีผลกระทบกับนักร้องเด้อเต้ หรือว่าแบบนี้แบบนี้ก็มักฮะ แบบนี้พระเอกลิเกก็มักเบอร์เลยหรือว่าจังไหน นะนางเอกหมอลำซิ่งก็มักที่แบบนี้พวกมาไล่แบบนี้โอ้นะเอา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 บ่ได้ว่ากัน เออมักไผมักมันเนาะเออก็เข้าใจอยู่ดอกแต่ว่ามันดันด้นจะหนีไปที่ก็นึกว่ามันสิเจ๋งมันสิเลิศมันสิอีหยังพอไปแล้วก็โอ้ยน้ำมาลัยเจ็ดสีมณีเจ็ดมณีเจ็ดแสงมา <laughs> แปลงร่าง เออมาลัยเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ดาบกายสิทธิ์ออกมา <laughs> โอ้ยนะเอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อนะหมายให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู้นะครับนะส่วนสองคนที่สิสู้บ่สู้กันเรื่องของเขาแล้วนะครับบ่ได้เกี่ยวกับข่อย แม่นบ่พี่น้องเออข่อยบ่ได้มานั่งกันแล้วมาบดกับผู้ใดได้เออแต่ว่าที่ข่อยเห็นอยู่นี่ข่อยก็ โอ้ยเนาะ เขาจะไปเขาเขาบอกว่ายังเกาะแค่เกาหลีจะไปทำไมวะเตียอ่าเราต้องไปโน่นออสเตรเลียเกาหลีเราไม่ไปหรอกกระจอกวะเตียนี่ หนีจากเกาหลีมาพอมาได้เจ็ดสีมานี่เจ็ดแสง <laughs> หนีจากเกาหลีมาพ้อมาลัยเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสงอะโอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดเนาะประเทศนี้อ่ะหนีจากออสเตรเลียสิไปไสประเทศนี้นะ เมืองหยังผู้คนไปแสดงเมื่อคืนนี่นะครับนะเพิ่นก็จบไปด้วยดีละ เออเริ่มโอดน้ำพึ่งลำพันตั้งแต่ปีละตั้งแต่ห้องพักพี่น้องพี่น้อง เริ่มตั้งแต่ห้องพักไปก็โอ้โห เจอห้องพักเข้าไปมาเจอนี่อีกพี่น้องมาเจอมาไล่เจ็ดสีอีกเนี่ยนี่นะกูนึกว่าอันนี้นะเขาจะเอาไปมัดน้ำต้นไม้นะน้ำโค่นไม้เออน้ำศาลพระภูมิเออไปขูดหาเลขนะครับเขาก็สิเหลียวเบิ่งนะโอ้เป็นหาเลขดีนะวะ <laughs> บัดเทียคล้องปุ๊บเดี๋ยวออกแสงวาบวาบเป็นตัวเลขออกมาเลยว่านี่เนาะเออ โอ้ นะโอ้ยมวนมวนครับมวนมวนแบบนี้เอาอีกนะ คนที่จัดงานแบบนี้เอาอีกเอาอีกข่อยสิได้มีข่าวเว้า อืมนะพวกเจ้ากับเบิ้งนี่นี่นี่อันข้างข้างข้างไอ้ ซ้ายมือพี่น้องนั่นแหละคนนั่งมาหลอมมาแหลมเบิ้งเก้าอี้นะโอ้ยจัดอย่างกะเฮ็ดให้มันแบบ เฮ็ดให้มันอลังการงานสร้างแหน่ผู้จัดก็เลยก็จะเฮ็ดกระจอกก็เฮ็ดขี้ไล่หลายแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดขี้ไล่หลายมันก็บ่เป็นตะเบิงเออเฮ็ดขี้ไล่หลายมันก็บ่บ่คือ แม่นบ่ครับพี่น้องเออเฮ็ดมันดีๆแหน่ยังก็เลย เออเอาคนเอานักร้องศิลปินคนไทยไปแล้วก็จัดให้มันดีๆแหน่มันสมเกียรติสมศักดิ์ศรีแหน่อย่าเขาเว้าให้หลายนะเออมาไล่งวดหน้าก็อย่าสิเอามาอีกมาไล่ศาลพระภูมินะมาไล่ไหวไอ้น้ำขอนไอ้น้ำต้นไอ้ตะเคียนนะน้อยเขาก็เห็นแล้วเขาจะแป้งไปท่าเนี่ย <laughs> เออข้ามน้ำข้ามทะเลไปโอ้เพื่อมาไล่เจ็ดสีมานี่เจ็ดแสง